ค้างหรือไวรัสกินนะครับ สามารถนะครับทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการซ่อมโทรศัพท์ด้วยวิธีการ handreset นะครับ handreset คืออะไรนะครับ handreset ก็คือการ reset ค่าต่างๆนะครับที่มันเอ๋อมันค้างมันดับไปนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับให้กลับมาเป็นค่าโรงงานนะครับเริ่มต้นนะครับด้วยการใช้มือกดเอานะครับไม่ได้เข้าไปตั้งค่าในโปรแกรมหรือในตั้งค่าโรงงานนะครับเพราะว่าการเสียในลักษณะซอฟต์แวร์บางครั้งนะครับหน้าจอจะมืดเลยนะครับหน้าจอมืดเลยมองไม่เห็นเลยนะครับก็จะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับรบกวนติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับเพราะว่าผมมีเว็บไซต์ที่เป็นลายแทงในการ handreset นะครับซึ่งสามารถเรียกลายแทงหรือ search รุ่นต่างๆของมือถือได้ทุกรุ่นแทบทั่วโลกเลยนะครับโอเคครับติดตามรับชมได้เลยนะครับไป ก็ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะแรกก็ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยนะครับเบราว์เซอร์ของใครถนัดอันไหนก็ได้เลยนะครับแต่ผมใช้ Google Chrome นะครับ ให้ search คำว่า hand นะครับ H A N D hand reset ครับ search ไปเลยนะครับการ hand reset ก็คือการ reset ค่าเบื้องต้นด้วยมือเปล่านะครับโดยที่เราไม่ได้ไปใช้เออไม่ได้ไปเข้า ในตัวของเมนูนะครับ ของเครื่องเพราะว่าบางทีเนี่ยการ hand reset ก็คือว่าการกู้เครื่องจากดับมืดตึ๊บเลยนะครับขึ้นมานะครับด้วยมือเปล่านะครับ โอเคเข้าไปที่เว็บไซต์แรกนะครับ ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท handreset ดอท อินโฟ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดหาไม่เจอนะครับผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเค ขั้นตอนต่อมานะครับง่ายมากเลย search ลักษณะของโทรศัพท์ของท่านนะครับท่านใช้อะไรดีอะ j2 นะครับ Galaxy j2 ท่านก็พิมพ์ j2 นะครับ j2 เข้าไปแล้วก็ search เข้าไปเลยต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าการทำการซ่อมประเภทนี้นะครับเป็นการซ่อมที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้เสียที่ซอฟต์แวร์เสียที่ฮาร์ดแวร์นะครับไม่สามารถ ไม่มีผลอะไรเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้ได้กับเครื่องที่เออค้าง นะครับไวรัสกิน เล่นมากแล้วเครื่องมันน็อกอ่ะน็อกแล้วมันมืดไปเลยจอมืดไปเลยอย่างเงี้ยแล้วมันกดอะไรเข้าไป เซตอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ใช้วิธีนี้ครับแก้ไขได้ครับ โอเคอ่ะสมมุตินะครับ ผมเลือก อ่า j2 สองพันสิบหก นะครับเลือกให้ตรงรุ่นเลยอ่าเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นการบอกขั้นตอนนะครับการ handreset นะครับ ของแต่ละรุ่นรุ่นไปเลยนะฮะโอเคมา ขั้นแรกนะครับปิดเครื่อง อ่าโอเคนะครับปิดเครื่องให้ดับก่อนขั้นสองนะครับก็ตามนี้เลยครับตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ volume up นะครับ home ปุ่ม home นะครับแล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับพร้อมกันนี่ฮะจะมีลูกศรบอกนะครับ ก็จะเข้ามาเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น Samsung หน้าต่างนี้ที่เหมือนผมเคยทำคลิปที่แล้วอ่ะ อันนั้นเป็น Galaxy Galaxy a5 หรือเปล่านะครับ คล้ายๆกันนะครับ เป็น Factory Reset นะครับ ก็ให้กดเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาโดยใช้ปุ่ม Volume นะครับ Volume ขึ้น Volume ลงนะครับ แต่มันก็จะมีข้อกำหนดนะ เขียนตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ยครับ Volume up down to move อ่าโอเคนะครับ เลื่อนก็คือว่า Volume up เลื่อนขึ้น Volume down เลื่อนลงได้นะครับ เพราะว่าบางเครื่องบางรุ่นนะครับ Volume ลงได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Volume ขึ้นมันจะกดตกลง อ่า ต้องอ่านตรงสีแดงๆดีๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขียนว่า Volume up ทับ down นะครับ to move ก็คือว่าบวกลบขึ้นลงนะครับ ถ้าจะกดตกลงให้กด power button ก็คือปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ เพื่อกดเลือก to select อ่า คราวนี้เราเลื่อนลงมานะครับ อันดับที่ สี่ เป็น Wipe Data Factory Reset นะครับ แล้วเสร็จจะเจอหน้าต่างนี้นะครับ ที่ทุกคนถามถึงนะครับ ว่าจะเลือกตัวไหนให้เลือกตัวนี้เลยตัวที่ยาวๆเนี่ยนะครับ yes นะครับ ให้ตอบ yes นะครับ delete all user data นะครับ to confirm ก็เลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับ move move down ลงมาแล้วกด power select นะครับ พอกดเสร็จนะครับ ก็จะเข้าหน้าต่างเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือ ให้ตามที่เขาเขียนเลยนะครับนี่เนี่ยพอกดเสร็จนะครับ ให้กดที่ reboot system now ก็คือกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไงเสร็จแล้วนะครับผม ก็คือว่าพอกดเสร็จเครื่องจะรีสตาร์ทหนึ่งครั้ง แล้วก็จะกลับสู่หน้าเริ่มต้นนะครับของ Android นะครับ ให้เราใส่ Gmail หรือใส่รหัสอะไรต่างๆนะครับ กลับคืนมาซึ่งเราก็จะได้เครื่องที่มันเกิดอาการค้างเออหรือเอ่อเปิดไม่ติดอะไรก็ช่างนะครับ ที่มันเสียทางด้านซอฟต์แวร์กลับคืนมานะครับผมซึ่งง่ายมากนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับรองรับแทบจะหมดทุกทุกยี่ห้อบนโลกนี้นะครับ โอเคครับ เว็บไซต์นี้ก็เหมือนลายแทงนะครับสำหรับโทรศัพท์รุ่นต่างๆนะครับ ของเพื่อนๆที่หลากหลายไม่เหมือนกันนะครับ เพราะการ handreset เนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันกดไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ช่างแบงค์ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกด subscribe ฝั่งนี้นะครับ ที่หน้าช่างแบงค์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณติดตามรับชมช่างแบงค์ Diy นะครับผม สวัสดีครับ